ครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับช่องทำไปเรื่อยเหนื่อยก็พักนะครับ วันนี้เจอกันตอนเจ๊าเลยครับ ก็ที่จริงนี่ตื่นแต่เจ๊าแล้วนะครับ ตื่นตั้งแต่ตีเนี่ย 4 โมง ตี 4 ตี 5 นะครับ ตี 4 แล้วนะครับ ตื่นมานะครับ ก็ <coughs> เป็นหวัดเป็นไอนิดหน่อยนะครับ คือตะคืนฉลองกับหมู่น้องๆ นะครับ ก็จะเข้าดาวกันนะครับ ผมบ่ไหวนะครับ ได้ถึงแค่ประมาณ 4 ทุ่มนะครับ ก็มาเข้านอนก่อนนะครับ ก็วันนี้นอน <coughs> ที่บ้านสวนนะครับ นอน <coughs> นะ พากันมานอนที่บ้านสวนนะครับ จริงๆ มันนอนเป็นคืนที่ 3 แล้วครับ 3 คืนแล้วครับ เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ 3 คืน ก็วันนี้ก็เลยได้มาทำคลิปตอนเจ๊านี่นะครับ วันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่นะครับ วันที่ 1 นะครับ ก็ลุกมาก็กินกาแฟก่อนครับ นั่งกินกาแฟก่อน <coughs> นั่งกินกาแฟเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะปาตัวเล็กๆ นะครับ ลูกสาวนะครับ ปลูกดอกหน้าบ้านนี้นะครับ เอาฤกษ์เอาชัยนะครับ ก็คือ <coughs> ปีนี้การใช้ชีวิต ก็อยากให้มันสวยงามเหมือนดอกนะครับ ดอกไม้ที่เขาจะปลูกนะครับ ตลอดทั้งปีนะครับ ก็หื้ออย่างก็หื้อมันราบรื่นนะครับ ปีนี้นะครับ บ่หื้อมีอุปสรรคนะครับ ก็เดี๋ยวรอละอ่อนนะครับ พร้อมแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็ผมก็จะติดไฟโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ ข้างบนนี่นะครับ ข้างบนนี่เขาจะติดเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ เมื่อมืดนะครับ มืดก็เปิดเอง แล้วก็ตอนสว่างก็หื้อปิดเองนะครับ เพื่อเฮาบ่ได้อยู่บ้าน หรือว่าเฮามาค่ำ มันก็จะมีไฟออกคนเดียวมันนะครับ ก็ลองดูนะครับ พอดีได้มาหลอดหนึ่งนะครับ ก็ <coughs> เดี๋ยวกินกาแฟเสร็จแล้วเดี๋ยว นอนออกมาก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ดูว่าปลูกดอกหน้าบ้านนะครับ เป็นดอกอย่างก็ดาวเรืองนะครับ ดอกดาวเรืองนะครับ ชีวิตจะได้รุ่งเรืองตลอดทั้งปีนะครับ วันนี้เป็นวัน ขึ้นปีใหม่นะครับ ก็วันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ท้องฟ้าบ่ค่อยสดใสนะครับ มีเมฆมีหยังมันครับ วันนี้บ่มีหมอกเลยนะครับ ไว้ถ่ายบรรยากาศหมอกให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ แต่อากาศก็เย็นๆนะครับ วันนี้นะครับ เหมือนกับฝนจะตกนะครับ มีครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ การปลูกดอกดาวเรือง ชีวิตจะได้รุ่งเรืองตลอดทั้งปีนะครับ นี่นะครับ เราจะปลูกกันตรงนี้นะครับ นี่ดอกดาวเรืองนะครับ ผมได้ขุดหลุมไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะปาละอ่อนปลูกนะครับ ปาละอ่อนปลูกนะครับ อาจารย์จ๋าปลูกเป็นเปล่า ทำไงอ่ะ พี่กิ๊บปลูกจังก็ ฮะ โอ้ เออ เนี่ยใดนี่
อุ้ย เอาคว่ำลง
ก่อนอื่นก็ฉีกก่อน ฉีกถุงก่อน
จ๋ามาเอา
เออ
เอาให้พี่เอา
ให้กันออก เอาค้นมา ค้นมา เนี่ย ปบ แป่งหลุมไปหมดแล้ว หันฮอยก็ มันจะมีตะเข็บอะ เป็นนี่อยู่อะ
นี่
ฮะ เออ
โอ้
เนี่ย ฮอยอะ ฮอยอะ เนี่ย เนาะ เนี่ย ฮอยตี้นะ
นี่ไง
ฉีกลงถึงปื้นกันกะ ลงถึงก้นกันกะเนาะ เออ ฉีกไปเลย ไปฉีกมันหน่อย ขวางเหี่ยมัน ฉีก เออ พอไปกิ๊บฉีกนี่แหละ มันจะมีฮอยมันนั่นแหละ ฉีกลงถึงก้นก่อน
จ๋า
เออ
อะไร พี่ไม่ได้ทำอะไรเลย มีตาโต
ปีนดีๆ กะ เออ
อะไรโต
นั่นแหละ นั่นแหละ
นี่ไง
เออ
เอาปูไปกับ
วางลงไปในหลุม
ออกมาได้
ขุดก่อน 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 ขุดขี้ดินขึ้นก่อน เออ นั่นแหละ นั่นแหละ วางลงไป เออ วางลงไป แล้วก็กลบเลย เอาขี้ดินกลบเลย
นี่คืออะไรอ่ะ
เออ ช่างมันนะ ก็ต้นดอกนั่นแหละ เอา
กว่าจะเอาออก
ไอ้ นั่น เออ ที่เราปลูกไปแล้ว น้อง ระวัง เออ ดอกไอ้นั่นตัว มันเป็นหนาม
โดนหัว
ไข่ต้นวะ
จ๋า แตกเลย
อืม
พี่ตาขี้แตกเลย
นี่นะครับ อันนี้ก็มันเป็นเก๊าดอกกุหลาบอยู่นี่แล้วนะครับ แล้วก็เอาดอกดาวเรืองนะครับมาปลูก ปลูกใกล้ๆ ปลูกข้างในแปลงครับ ให้มันมีสีสันสักหน่อย
สวย
นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะปลูกกันไปจนสุดแปลงนี่นะครับ ไปจนสุดแปลงนะครับ นี่นะครับ ดูเด็กๆ ปลูกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนปลูกเสร็จกันนะครับเนาะ ครับ ตอนนี้ปลูกเสร็จแล้วครับ นี่ นี่
ผมมีนะ
นี่ครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ นี่ โอ้ สวยครับ นี่ฝีมือเด็กๆ ครับผม ว้าว
สวย ดอกกุหลาบ
โอ้ย สวยมากครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ปลูกดอกดาวเรือง ชีวิตจะได้รุ่งเรืองตลอดทั้งปีนะครับ นี่นะครับ กิจกรรมยามเช้ากับเด็กๆ ครับ
ที่ถุงแดงมือติดหูเนี่ย เตี้ยงฝ่าย
ครับ
จะเหรอ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับกิจกรรมยามเช้ากับน้องออนนะครับ การปลูกดอกดาวเรืองวันนี้นะครับ ก็ ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อบ่ให้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฉลองกันได้นะครับ แต่อย่าลืมป้องกันตัวเองด้วยนะครับ เพราะโรคภัยไข้เจ็บเดี๋ยวนี้ โรคโควิดนะครับ มันเริ่มลามแล้วนะครับ ก็อย่าชะล่าใจนะครับ อย่าประมาทนะครับ แมสนะครับ อย่าบดีขาดนะครับ ล้างมือบ่อยๆ นะครับ เว้นระยะห่างนะครับ ก็ช่วยกันนะครับ ช่วยกันเพื่อให้โรคนี้มันหมดไปนะครับ เพื่อครอบครัวนะครับ <coughs> ก็เจ๊านี้นะครับ ก็มีคนมาแอ่วหานะครับ ก็มีแม่นะครับ แล้วก็มียายข้างบ้านนะครับ เปิ้นมาแอ่วนะครับ แอ่วแต่เจ๊าเลยครับ แอ่วกันนะครับ ปี๋ใหม่นะครับ ก็สำหรับกิจกรรมเจ๊านี้ก็น่าจะมีเต้าอี้นะครับ เดี๋ยวก็จะทำอาหารกินกันนะครับ กินข้าวเจ๊ากันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปอย่างแหมก็รอดูกันกำนะครับ ว่าจะเยียะใดต่อนะครับ ก็ เจ๊านี้ก็คงจะลาทุกท่านไปเพียงเต้าอี้ก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใส่หน้ากากนะครับ ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ ล้างมือบ่อยๆ ทิ้งระยะห่างนะครับ เว้นระยะห่างนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเต้าอี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ